โอเคค่ะ
Okay, you ready?
I'm ready.
Okay, are you ready?
อ๋อแสดงว่ามือหนูจะเจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ โอเค ไม่รู้ใครจะ ready ก่อนโอ้มีอ๋อมีมารยาทเป็นสาวไทยมีมารยาท ตรงนี้ตรงนี้ เออเออคุณผู้ชมคะอ่าหามุมค่ะญาญ่าหามุมที่รัก ไม่เจ็บค่ะ ไม่สามารถทำอะไรเขาได้
เจ็บมือ
Happy birthday to you. Happy birthday to Yaya. Happy birthday to you. Okay.
ค่ะขอบคุณนะคะ
Okay, Yaya, I have present for you.
ว้าว ถ่ายรูปแท็ก ถ่ายรูปแท็กให้หนูด้วยนะคะ ว้าว
Yeah, it's for you.
Thank you. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ